ส่วนอีกหนึ่งกรณีเนี่ยคุณผู้ชมครับเกี่ยวข้องกับปืนเหมือนกันแต่เป็นปืนไทยประดิษฐ์ที่กลุ่มวัยโจ
อา
วัยรุ่นเนี่ยเอามาเล่นกันคุณผู้ชมครับโดยที่ไม่คาดคิดว่ามีกระสุนปืนอยู่คือต้องบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งด้วย
อีกแล้ว ค่ะ อ้าว ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับปืนมันลั่นมันลั่นโดนนิ้วของตัวเองนิ้วขาดไปแล้วยังไปโดนเพื่อนผู้หญิงด้วยเจาะเข้าไปที่ขารีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยในขณะเดียวกันก็บอกว่าให้เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันเนี่ยเอาปืนไปซ่อนนะฮะโดยตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์คุณผู้ชมครับช่วงนี้ทำงานหนักหน่อยนะฮะ
อืม
ค่ะ
หลายเหตุการณ์เหลือเกินเข้าตรวจสอบบ้านพักหลังหนึ่งครับในซอยติวานนท์สี่สิบเอ็ดแยกสี่อำเภอเมืองนนทบุรีหลังรับแจ้งเหตุครับบอกว่ามีคนเนี่ยถูกยิงได้รับบาดเจ็บสองรายคนเจ็บเนี่ยก็คือนายปีโป้อายุสิบห้าปีเป็นเจ้าของปืนนะฮะถูกคือปืนเนี่ยมันลั่นถูกนิ้วมือด้านซ้ายเนี่ยขาดเลยส่วนอีกหนึ่งคนที่เจ็บเนี่ยก็คือวิวนะอายุสิบห้าปีถูกยิงที่หน้าแข้งด้านขวาเพื่อนเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับและทันทีที่ตำรวจเนี่ยมีการนำกำลังไปตรวจสอบเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นครับแบ่งเป็นแบบห้องเช่าสามห้อง
โอ้ ดูรอยเลือดสิอืม
จุดนี่คือรอยเลือดมันยังอยู่ชัดเจนเนี่ยแต่ว่าคือร่องรอยบางอันก็คือเหมือนแบบมีการทำทำความสะอาดแล้วด้วยเหมือนกันนะฮะทีนี้เป็นห้องเช่าห้องที่สามคุณผู้ชมครับไปพบรอยเลือดแบบนี้พบปลอกกระสุนปืนจำนวนหนึ่งนัดนะฮะกับซองปืนตกอยู่ที่หน้าห้องตำรวจเนี่ยก็เลยมีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดครับจนไปพบกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อสีเขียวลักษณะของการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเหมือนเอาอะไรบางอย่างไปซ่อนอยู่ที่พุ่มไม้แบบนี้คุณผู้ชมฮะห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าสิบเมตรซึ่งเป็นป่าหญ้าค่อนข้างจะดูรกๆนะฮะตำรวจก็เลยมีการไปตรวจสอบครับไปพบปืนลูกซองไทยประดิษฐ์เนี่ยถูกนำเอามาซ่อนไว้ตำรวจก็เลยมีการเก็บไว้เป็นหลักฐานนี่เอามาซ่อนเอาไว้แบบนี้คุณผู้ชมฮะก่อนจะมีการสืบทราบว่าบุคคลที่เอามาทิ้งเนี่ยก็คือเด็กชายนิวเป็นเพื่อนของคนเจ็บครับก็เลยมีการควบคุมตัวที่โรงพยาบาลชลประทานทันทีทีนี้เด็กชายนิวสารภาพแบบนี้ครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งเล่นกันอยู่ในห้องตอนนั้นคือมีอยู่ด้วยกันสี่คนมีนายปีโป้อายุสิบห้าปีเนี่ยเป็นเจ้าของปืนแล้วก็เป็นลูกเจ้าของห้องเช่าด้วยโดยนางสาววีอายุสิบห้าปีครับแล้วก็นางสาวซีนอายุสิบห้าปีซึ่งห้องที่เกิดเหตุเป็นห้องของนายปีโป้คือตอนนั้นก็เหมือนเป็นการแบบว่าเอาอาวุธปืนหยิบมาเล่นกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
จังหวะนั้นเนี่ยปืนมันเกิดลั่นออกมาคุณผู้ชมครับโดนนิ้วมือของตัวเองขาดไปแล้วลูกกระสุนปืนยังไปโดนนางสาววิวที่นั่งอยู่ตรงข้ามบาดเจ็บที่ต้นขาด้านขวาอีกจากนั้นนายปีโป้เนี่ยก็บอกว่าให้ให้เพื่อนเนี่ยเอาปืนเนี่ยไปซ่อน
ก็คือให้นิวนิวก็คือคนนี้แหละ
ใช่ก็คือคนเนี้ยเอาปืนไปซ่อนซะนะแล้วหลังจากนั้นก็คือนำเพื่อนเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลต่ออ่ะเดี๋ยวฟังเขาหน่อยครับ
ภาพซ้ายค่ะ
เล่นมั้งพี่แล้วมันไม่มันนึกว่าไม่มีลูกพี่แล้วมันก็ลั่น
อ่า
เข้านิ้วมันแล้วก็เข้าขาพี่ผู้หญิง
อืมโดนกี่นัด
นัดเดียวพี่
อ่าแล้วไงต่อพอลั่นเสร็จแล้วไงทำไงกัน
เสร็จมันก็ มันก็ร้องพี่ก็ปืนลั่นมันใกล้ผมปืนไปซ่อน
อืม
อ่ะทีนี้ชาวบ้านอยู่ละแวกนั้นบอกเลยค่ะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสักพักหนึ่งเสียงน้องผู้หญิงร้องเลยขอความช่วยเหลือแล้วก็รีบพากันส่งโรงพยาบาลนะคะถามว่าพฤติกรรมเด็กแก๊งนี้เป็นยังไงก็รวมกลุ่มกันเป็นประจำเลยก็เป็นแบบนี้แหละค่ะชาวบ้านบอกว่าสักวันก็คิดอยู่แล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ว่าพอเกิดเหตุปุ๊บเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์รีบพาเพื่อน
ให้เอาปืนไปซ่อน
ครับ
ไปส่งโรงพยาบาลกันนะคะแล้วก็แก๊งนี้มักจะรวมตัวกันดึกดื่นค่ำมืดไม่กลับบ้าน
ใช่มามั่วสุมกัน
แล้วเนี่ยล่าสุดก็มีอาวุธปืนอีกเนี่ยก็ต้องมีการขยายผลไปถึงผู้ปกครองนะคะเบื้องต้นทำประวัติแล้วทั้งนิวคนที่เอาปืนไปซ่อนด้วยแล้วก็ซีนแล้วตอนนี้ปล่อยตัวกลับบ้านไปก่อนจากนั้นคงจะเรียกผู้ปกครองมา
อืม
ส่วนน้องสองคนที่บาดเจ็บเดี๋ยวรอรักษาให้หายก่อนด้วยความที่เป็นเยาวชนนะคะยังไม่มีการแจ้งข้อหาถ้าจะสอบปากคำก็ต้องใช้สหวิชาชีพมาคุยกัน
ครับ อืม ใช่ ต้องรอสหวิชาชีพมาก่อน
อืม